นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะ กับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่น 2ตัวบนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่นนะครับ2ตัวบนเนาะ สถิตินะครับที่อาจารย์คิดคำนวณไว้นะครับก็จะได้ตามนี้เลยเนาะนะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบน60 95 2ตัวล่างออก64นะครับ สูตรที่อาจารย์คิดคำนวณนะครับ59 95มานะครับเนาะ สูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะครับท่านผู้ชมสูตรก็จะมีอยู่ว่าเนาะ หลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งหลักหน่วย ล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก4บวก3บวก1แล้วก็บวก1นะครับเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดหน้าสูตรก่อนเนาะ วันนี้ก็เริ่มอากาศเย็นๆอีกแล้วใช่ไหม นะครับน่าจะเย็นอีกสักประมาณ 2-3 วันนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับเรามาดูสูตรและทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ7บวก6เป็น13 13บวก6เป็น19 19บวก4เป็น23บวก3เป็น26บวก1เป็น27บวก1เป็น28นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก3 3 8 2ตัวล่างออก3 2นะครับ หลัก10หน่วยบนนะครับคือ3กับ8นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ3กับ8มาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับ8บวก4เป็น12บวก3เป็น15บวก1เป็น16บวก1เป็น17นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก2 8 5 2ตัวล่างออก9 7นะครับ หลัก10หน่วยบนนะครับคือ8กับ5นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ8กับ5มาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ8บวก2เป็น10นะครับ10บวก7เป็น17 17บวก4เป็น21 21บวก3เป็น24บวก1เป็น25บวก1เป็น26นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 4 6 2ตัวล่างออก2 7นะครับหลัก10หน่วย บนนะครับคือ4กับ6สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ4กับ6มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม0บวก4ได้4 4บวก7ได้11 11บวก4เป็น15 15บวก3เป็น18บวก1เป็น19บวก1เป็น20นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 9 5 2ตัวล่างออก6 4นะครับหลัก10หน่วยบนนะครับคือ9กับ5นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ9กับ5มาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม0บวก9ได้9 9บวก4ได้13 13บวก4ได้17 17บวก3ได้20 20บวก1ได้21บวก1ได้22นะครับเนาะโอเคเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับก็จะได้นะครับ3 7 3 0 3 1 3 2 3 2แล้วก็7 0 7 2 7 1 0 1 0 2 1 2นะครับเนาะ สถิติ ฮานอย เด่น2ตัวบน วันที่ 8-1-2564 นะครับเนาะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับ คลิปการคิดคำนวณ แนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงแค่นี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ